สวัสดีครับว่างแล้วไง Channel ครับพบกันอีกครั้งนะครับที่วัดหลวงพ่อกวยหรือวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเห็นในเพจวัดเนี่ยทางเพจวัดได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าเราสามารถที่จะเข้าไปกราบสรีระหลวงพ่อได้ด้วย แล้วก็รูปปั้นเหมือนนะครับสำหรับการมาในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าผมในฉีดวัคซีนเนี่ยครบ2เข็มแล้วนะครับแต่เราก็ยังต้องป้องกันนะครับนี่ครั้งนี้ผมมานี่ใส่แมส2ชั้นนะครับใครที่ยังไม่ฉีดแนะนำให้ฉีดนะครับเพราะว่าผมฉีดเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงไม่มีอาการใดๆนะครับ แต่ตอนนี้เราเข้าไปกราบหลวงพ่อกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวัตถุมงคลเนี่ย เปิดให้เราเช่าบูชากันหรือเปล่าโอเคครับไปกันเลยครับ
บรรยากาศเช้านี้ที่วัดนะครับ มีฝนตกปล่อยๆ อากาศดีเลยครับ คนที่มาเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า คนยังไม่รู้นะครับว่าที่วัดเนี่ยเปิดให้เราเนี่ยเข้ามากราบสรีระแล้วก็รูปเหมือนหลวงพ่อกวยกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องวัตถุมงคลกันนะครับ เรามาฟังพระครูโฆสิตเจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม มาให้กำลังใจกับทุกๆ คนกันก่อนนะครับ
ก็ขอเจริญพ
ที่ก็มือวางแล้วก็ความเป็นคนคมแล้วก็
ร คณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่กวยชุตินทโรทุกคนทุกท่าน
เอานิ้ว กดนะครับเพราะฉะนั้นในสมัยนั้น
ขณะนี้เราก็เป็นที่ทราบกันอยู่เนาะก็ขอเป็นกำลังใจ
ถ้าใครได้ของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ไปโดยเฉพาะท่านเนี่ยผมก็ดูด้านหลังก็จะเห็น
ให้กับคณะศิษย์ทุกท่านและทุกคน
รอย
นะ
ลายนิ้วมือเลยนะครับเป็นของแท้ก็ลายนิ้วมือของหลวงปู่ละ
ที่ ใช้ชีวิตประจำวันขอให้มีกำลังใจต่อสู้นะ
แต่ก็ดูไม่เป็นแล้วครับ
ฟันฝ่าอุปสรรคช่วงโควิดระบาด
อันนี้ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็จะผึ่
และ ทุกท่านทุกคนก็ต้องมีการป้องกัน
งไว้ในบนเต็นะครับไม่เอามาผึ่งแดดนะเดี๋ยวแตก
นะ จะเดินทางไปไหนก็หนึ่งป้องกันตัวเอง
ก็ผึ่งในร่มให้มันค่อยๆเซฟตัวไปเรื่อยๆจน
นะสวมแมส ล้างมือ
เรียบร้อยดีแล้วอาจจะใช้เวลาวันสองวันสามวัน
แล้วก็เว้นระยะ นี่แหละเป็นการตอนแรกดีที่สุดแต่ถ้ามีโอกาสนะ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใครที่มากราบท่านท่านก็จะนำมาถือมาจากเจ้า
ที่ดีที่สุดก็คือถ้าลงชื่อไว้แล้วมีโอกาสฉีด
มงคลของหลวงปู่อุปจานีนะหยิบให้เลยเอานี่ไป
วัคซีนป้องกัน ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
พูดไปนี่ไป
นะที่จะปลอดภัยมากที่สุดและการใช้ชีวิตให้มีความสุขนั้น
นะครับ อันไหนพอทำมาแล้วนี่บางลูกบางองค์นะบางองค์เหมือนว่า
เรา ต้องพึงพอใจในสิ่งที่เราได้
เพราะเป็นดินผสมนะครับ
สิ่งที่เรามี
บางองค์มันก็มีรอยแตกเลย
นะ นี่ดีที่สุด
ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นของที่มีตำหนิพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะเก็บไว้ไม่ให้ศิษยานุศิษย์ที่มากราบเอาไปใช้เลย
และอีกประการหนึ่งนั้น ใช้ จ่าย ยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองก็ต้อง ประหยัด
เก็บใส่ถาดต่างหากไว้
มัธยัสถ์นะ สิ่งไหนที่ว่าควรลดได้ก็ลด
แต่ละครั้งก็จะมีบ้างแหละที่มัน
นะ
ไม่เป็นสมบูรณ์ดีก็เก็บไว้เก็บไว้วันดีคืนดีนะครับก็เก็บไว้ใส่ถาดนะหลายสิบองค์
สิ่งไหนที่ว่า เราไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อน อย่างนี้นะจะดีที่สุดนะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน
หลายสิบเลยนะ ท่านก็
มีมืดมันก็มีสว่างฝนตกเดี๋ยวมันก็หัดจางหายไปนะแดดออก
ถือถาดนั้นมาไปที่สระน้ำ ตอนที่ไปถึงสระน้ำปั๊บ
ฝนตก เป็นประมาณนี้นะเ
ท่านก็ลงคาถาแล้วนะครับ ลงคาถาอีกนะครับพอลงคาถาเสร็จ
ป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่ามืดแล้วก็มืดเลย
ตามที่ท่านได้เรียนมาจากบุรพาจารย์ทั้งหลาย
นะแดดออกแล้วไม่มีฝนตกเลย มันก็มีมืดมีสว่างมีฝนตกมีแดดออก
ท่านก็เท วัตถุมงคลหรือว่ามีตำหนินั้นลงในสระ
มันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีนะก็ขอให้มีความอดทน
ครับก็มี สมัยก่อนก็มีภิกษุพม่ เนเห็นก็อยากจะได้
อดกลั้น อดออมนะ
ของหลวงพ่อมันเลย
ใช้ชีวิต
มันจะมีตำหนิว่าขอสักองค์ได้ไหม
ให้ฟันฝ่า
ใจอยากจะได้แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปขอ
วิกฤต นะ ครั้งนี้ไป อย่าไปท้อ
เพราะรู้ว่าถ้าไปขอ
ถึงแม้ท้อก็อย่าถอย
หนึ่งท่านให้สอง
ถ้าถอยก็อย่าท้อถ้ามีทั้งท้อมีทั้งถอยมันหมดกำลังใจ
โดนดุ อันนี้นะครับสมัยก่อน
ท้อได้แต่อย่าถอยถอยได้แต่อย่าท้ออย่าให้มันสองอย่างมา
ต่อมาเป็นปัจจุบันนี้ มันก็เสื่อมสภาพปรับปรุงกันไปเรื่อยๆแต่จน
ครั้งเดียวกัน มาทีเดียวเลย
ท่านเจ้าว่าพระครูโฆสิตพัฒนคุณ
มันจะบั่นทอน
ปัจจุบันก็
กำลังจิตใจ
ทำใหม่
นะ เป็นสิ่งธรรมดา
ต้องมีอนุสรณ์ของหลวงปู่ไว้
ถ้าเรามองคนอื่นไม่ใช่ว่าโลกนี้มันจะติดเราคนเดียวมันก็ติดทุกครอบครัวติดทุกตัวคน
ก็ได้ให้ ปฏิรูปทำ ให้มันใหญ่ขึ้นลึก
ถ้าไม่มีการป้องกัน
เทสไลดิ้งไว้เรียบร้อย
แต่ถ้าเรา คิดแล้วว่า
แล้วก็ทำรั้วเป็นสแตนเลสอย่างดี
โลกนี้มันติดเฉพาะครอบครัวเรานั่นก็น่าน้อยใจ
และยังคงเอกลักษณ์ก็คือศาลากลางสระน้ำแต่ทำให้สวย
นี่มันติดทุกคนทุกท่านแต่ถ้าไม่มีการป้องกัน นะทุกคนเดือดร้อนโดยกันทั้งนั้นเนี่ย
ให้ดีขึ้น เมื่อสมัยก่อนในสระน้ำนี้มีผู้ที่อยู่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแค
อย่าไปคิดว่า นะ เดือดร้อนเฉพาะเราทุกคนก็เดือดร้อนทุกคนก็ต้องเจอ
เจ็บไข้ได้ป่วยลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยเป็น
และเรียนรู้
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่หาย
ใช้ชีวิต เราต้องอยู่กับโลก
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าสมัยนั้นโรงพยาบาลไม่มี
นะ ทำอย่างไรให้โลกมันไม่มาหาเรานะก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนนะก็ขอบุญบารมีหลวงปู่กวยปกป้องคุ้มครองคณะศิษยานุศิษย์และทุกท่านทุกคน
มีก็อยู่ในหน้า อำเภออิน จะไปทีก็จักรยานนะ โดน รถไม่มีแล้วครับ มันก็ลำบากก็
ให้มีขวัญให้มีกำลังใจต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคขอบุญบารมีหลวงปู่กวยปกป้องคุ้มครอง
อาศัยยาสมุนไพรบ้างอะไรกันว่ารักษากันไปตามมีตามเกิด เป็นกันหลายๆวันก็ไม่หาย
ทุกท่านทุกคนให้อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ
ไอ้คนหนึ่งก็มาวัดเลยมากราบหลวงพ่อ มีสมัยโน้นก็
ตอนนี้นะครับก็คือที่วัดเนี่ยได้เปิดแล้ว เปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาใบมาเขียนกันดีกว่าไปกันครับ
ทดลองมาแล้วนะคนญี่ปุ่น บางท่าน
รายการเนี่ยครับ
ใส่แมสปิดปาก
ถ้ารูปนี่พูดถึงใบเท่าไหร่ครับ
เหมือนกับ
แล้วถ้าเป็นรูปเฉยๆครับ
40ครับ
มีกี่แบบครับพี่
เนี่ยครับ
6แบบเหมือนกันเลยป่ะครับ
ครับ
รายการวัตถุมงคลของปี 63 ก็ยังพอมีอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้นะครับได้โอกาสแล้วเดี๋ยวเราจะเช่ารูปถ่ายเนี่ย เผื่อเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันในราคาวัดเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตติ๊กใบรายการก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาสรุปรายการให้ฟังกัน วันนี้นะครับเราเช่าอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เช่าเลทนะครับ เป็นเลทเนื้ออัลปาก้าขนาด 2 บาทมานะครับ ครั้งที่แล้วบอกว่าหมดแล้วแต่ครั้งนี้มีนะครับ แล้วก็แต่ยังไงเพื่อนๆเช็คก่อนนะครับ อาจจะมีไม่ครบทุกขนาดนะครับ1 บาท 2 บาท 4 บาทนะครับ ตอนนี้อัลปาก้ามีครบ แต่ว่าเหรียญเนื้อเงินเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มีขนาดกี่บาทบ้างนะครับ แล้วก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราบอกเพื่อนๆว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะเช่ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยเนี่ย ฝากเพื่อนๆที่ติดตามผมในช่อง YouTube นะครับ วันนี้เรามีโอกาสแล้ว นี่นะครับผม รูปถ่าย6แบบเช่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่หมดไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนสิ่งที่หมดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหนุมานเนื้อกระไหลทองหมดไปแล้วนะครับแล้วก็รูปหล่อ5นิ้วนะครับทองเหลืองเนี่ยหมดไปแล้ว อย่างอื่นยังมีครบนะครับหลังหนุมานหลังยันยังมีอยู่แล้วก็รูปถ่ายยังมีครบนะครับ นี่เราเช่า ด้วยอันนี้คือเหรียญหนุมานนะครับแล้วก็ อันนี้คือรูปถ่ายเราเช่ามา6แบบนะครับผมพิเศษสำหรับคนที่ติดตามช่องนะครับก็คือว่า เราขอแค่20คนนะครับสำหรับที่ติดตามช่องผมแล้วก็ใครไวใครได้ดีกว่าครับเราจะขอแบ่งเพื่อนๆนะครับในราคาวัดแค่20 บาทเท่านั้นนะครับขอจำกัดแค่ว่า1คนต่อ1บาทเพื่อการทั่วถึงนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตเก็บค่าส่ง50 บาทไว้เป็นค่าจัดส่งค่ากล่องค่าแพ็ค ค่านั่งรถไป ขอเก็บค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะครับแล้วก็ ใครที่สนใจอยากจะรับหลวงพ่อกวยไปนะครับรูปถ่าย ขออนุญาตเป็นการแบบลุ้นนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่ารับรูปถ่ายหลวงพ่อกวย1บานนะครับย้ำกันอีกรอบพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ว่า รับรูปถ่ายหลวงพ่อกวย1บานนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับ6แบบหยิบให้ดูกันดีกว่า เผื่อเพื่อนๆได้เห็นกัน แบบนึงอยู่ไหน6แบบตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับ6แบบ โอเค ลุ้นกันครับผมว่าเพื่อนๆจะได้แบบไหนนะครับขอแค่20คนเท่านั้นขออนุญาตแบ่งต่อแค่20 บาทนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม